กลุ่มดาวแพะทะเล CAPRI-CORN หรือราศีมังกร แทนเดือนมกราคม อยู่ระหว่างกลุ่มดาวคนยิงธนู และกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ ประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างน้อย เก้า ดวง จากต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านโค้ง นักดาราศาสตร์จินตนาการเป็นรูปแพะที่มีหางเป็นปลา หรือแพะทะเลนั่นเอง ดวงอาทิตย์ปรากฏในกลุ่มดาวนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์
วันนี้ดูดาวกัน Astronomer เราจะมาพากันดูกลุ่มดาวแพะทะเลกันนะครับ เป็นกลุ่มดาวที่ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนผ่านในช่วงประมาณราวๆเดือนมกราคม เอ่อ จุดสังเกตก็คือไล่จากกลุ่มดาวคนยิงธนูนะครับ ไล่ไปทางทิศตะวันออกเนาะ กลุ่มดาวคนยิงธนูที่เป็นการน้ำชาในตอนที่แล้วเนาะ ก็สามารถดูได้ก็คือว่าจะเป็นลักษณะ เอ่อ รูปคล้ายๆสามเหลี่ยมอยู่ทางทิศตะวันออกของกลุ่มดาวคนยิงธนูนะครับ เป็นดาวไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แต่ว่ามีจุดสำคัญก็คือว่าเป็นดาวที่ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์จะเคลื่อนผ่านในแต่ละเดือนนะครับ สำหรับตรงนี้ก็คือ Capricornus ก็คือจะเห็นเป็นรูปครึ่งแพะครึ่งปลาเนาะ เทพนิยายกรีกก็เรียกว่าเป็นเทพแพนเนาะ เป็นครึ่งคนครึ่งแพะ เขาก็เชื่อ เอ่อ ในตำนานกรีกเขาก็เชื่อว่าอสูรไทฟอนเนี่ย ก็คือจะมาโจมตีเขาโอลิมปัสเนี่ย ทีนี้คุณเทพเจ้าแพนเนี่ยเขาก็กลัว กลัวอสูรก็จะหนีลงน้ำ ทีนี้ก็เลยกระโดดลงแม่น้ำไนล์ แต่กระโดดลงไปแค่ครึ่งตัว แปลงร่างเป็นปลาได้แค่ครึ่งเดียว ก็เลยกลายเป็นครึ่งแพะครึ่งปลานะครับ ทีนี้ เอ่อ วัตถุท้องฟ้าที่เป็นจุดสังเกตใน เอ่อ กลุ่มดาวนี้มีอะไรบ้างก็คือ ก็จะมีดาวแอลฟาแคปริคอร์นัสซึ่งเป็นดาวคู่อยู่ตรงหัวนะครับ อันนี้เนาะ บริเวณหัวตรงนี้ อืม แต่ว่าไม่ได้สว่างมากเท่าไหร่ ต้องใช้กล้องสองตาดู ทีเนี้ยเวลามองกลุ่มดาวแพะทะเลก็คือจะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็คือมีดาวตรงนี้หัวมุมหนึ่งด้านล่างแล้วก็ด้าน ด้านนี้เนาะ สามดวง อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็มองเป็นรูปแพะทะเลเนาะ แต่ส่วนตัวเนี่ย ก็เคยมีคนเรียกในนักดูดาวลองเรียกเล่นๆกันนะ ว่าเป็นกลุ่มดาวคล้ายๆรูปสามเหลี่ยม หรือว่าคล้ายๆรูปกับ เอ่อ มีคนบอกว่าคล้ายๆรูปกะหรี่ปั๊บ หรือว่าสามเหลี่ยม ก็มองมองดูก็คล้ายๆเหมือนกัน อันนี้เป็นจุดสังเกตได้
และนี่คือภาพเสมือนจริงในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต คณะครุศาสตร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลรัษฎา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต